สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะน้องฝนฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะจ๊ะ วันนี้นะคะน้องฝนมีรถ TOYOTA VENTURY เข้ามาใหม่นะคะ เครื่อง สามจุดศูนย์ V นะคะ รถมือเดียวป้ายแดง เป็นตัว V นะตัวท็อปนะคะ ระบบไฟฟ้ารอบคันนะคะ เป็นระบบไฟฟ้าหมดเลยนะจ๊ะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ คันนี้นะคะ ปีใหม่ไม่น้อยนะคะ รถมือเดียวป้ายแดงราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยนะจ๊ะพี่จ๋าพี่ๆคนไหนที่สนใจนะคะ รถ TOYOTA VENTURY นะคะ สามจุดศูนย์ V นะคะ รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้นะคะ สอง ปีนะคะ หนึ่งหมื่น กิโล รับประกันโครงสร้างหลักรถไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จ้ะพี่จ๋า ไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใครที่สนใจนะคะ TOYOTA VENTURY สามจุดศูนย์ V นะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ ก็ติดต่อน้องฝนได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า ติดต่อน้องได้เบอร์นี้นะคะ แล้วก็สามารถแอดบ้านเขียวน้องมาได้เลยนะคะ คันนี้นะคะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ตลอดสัญญานะคะ ผ่อนได้นานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะจ๊ะพี่จ๋า พี่คนไหนที่สนใจนะคะสำหรับเจ้า TOYOTA VENTURY สามจุดศูนย์ V นะคะ รถมือเดียวป้ายแดงปี สองพันสิบแปด ราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน คันนี้นะคะ นี่เลยเดี๋ยวน้องฝนพาไปชมสภาพตัวรถนะคะ นี่กระจังหน้านะคะ จะเป็นโครเมียมนะคะ สัญลักษณ์ Toyota อยู่จุดกึ่งกลางของตัวรถนะคะ แบบนี้เลย สวยมากสะอาดสะอ้านนะคะ รถไม่มีชนแน่นอนจ้ะพี่จ๋า รถไม่มีชนนะคะ ดวงไฟไม่มีคราบเหลืองเลยนะคะ ไฟนะคะนี่ ดวงไฟใส่กิ้งไม่มีคราบเหลืองเลยนะคะ ไฟไฮโดรเจนด้วยนะจ๊ะ เปลี่ยน เอ่อสภาพสวยนะคะ สเกิร์ตให้รอบคันนะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ นี่เลย นี่ให้ดูสภาพตัวรถกันแบบชัดๆว่ารถของเรานะคะคัดแต่รถสวยรถเกรด เอ มาให้นะคะ รถไม่สวยไม่เอามาขายนะคะ นี่กระจกมองข้างก็จะเป็นโครเมียมนะคะ เห็นปิ๊บมาเห็นเลย อ่ะ เปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้งสี่เส้นนะจ๊ะ เปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้งสี่เส้นนะจ๊ะ นี่ล้อแม็กแต่งมาให้เรียบร้อยแม็กเอ้ยล้อแม็กเดิมโรงงานนะจ๊ะ นี่ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายใน ประตูมือจับก็จะเป็นโครเมียมนะคะพี่ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูภายในนิดนึง นี่เลย ภายใน เบาะหนัง สีดำ เบาะไม่มีรอยขาด ไม่มีรอยย่น เบาะเดิมโรงงาน เบาะสภาพสวย ข้างหน้า คอนโทรลด้านหน้า แต่งมาให้เรียบร้อย ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ นี่ มีลวดลายนะคะ เป็นลายไม้มานะ หน้าจอสัมผัสนะคะ นี่จากเกียร์ออโต้นะคะ คันนี้แต่งมาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็แอร์ใช้งานได้ปกตินะคะ นี่เลย เพดงเพดานนะคะ ไม่มีรอยยันรอยเจิมนะคะ เพดานเดิมนะคะ นี่ค่ะพี่ๆผ้าม่านมาให้ทุกที่นั่งนะคะ สภาพสวยมากๆเลยจ้ะพี่จ๋า อ่าตัวนงตัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยขยับน็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงนะคะ นี่ค่ะ นี่ประตูนะคะ มีลายไม้มาให้ด้วยนะคะผ้าม่านมาให้ครบนะคะ ติดตั้งผ้าม่านมาให้ครบนะจ๊ะพี่จ๋า นี่ พี่ๆคนไหนที่หาอยู่นะจ๊ะ Toyota Ventury นะจ๊ะมีไหมจ๊ะ มีไหมเอ่ยทำทัวร์รับส่งนักเรียนเอาทำรับส่งนักเรียนไม่ได้ทำทัวร์นะคะทำธุรกิจนะคะทำรถเช่า Ventury ตอบโจทย์นะจ๊ะพี่จ๋า Ventury ตอบโจทย์นะจ๊ะ มีที่ทุบกระจกให้ด้วยนะจ๊ะ นี่ค่ะ รถสภาพสวยมากคันนี้นะพี่ขาใครได้ไปถือว่าคุ้มสุดๆนะ ใครได้ไปถือว่าคุ้มสุดๆนะคะพี่ๆอ่าเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนิดนึง นี่เลยเบาะข้างหลังนะคะ เบาะสี่แถวแล้วก็สองแล้วก็สองนะคะ เป็นโซฟาคู่หน้านะคะ เบาะนะคะ ไม่มีรอยขาดไม่มีรอยย่นเบาะเดิมโรงงานเบาะเดิมป้ายแดงแน่นอนค่ะ เบาะสภาพสวยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ นี่ ให้ดูเลย เบาะสภาพสวยนะ มี belt มาให้ทุกที่นั่งนะคะ เบาะนวดได้นะคะ เบาะแบบนี้เลยน้องฝนเพิ่งเห็นว่าคันนี้สวยมากๆ นี่ ดูหรูมาก ดูหรูมากเลยจ้ะพี่จ๋า อ่ะ มีพนักพิง มี belt มาให้ทุกที่นั่งนะคะ นี่เลยค่ะ ตรงนี้มีที่วางแก้วน้ำให้นะคะ มีที่วางของให้นะคะ ปรับเลื่อนได้หมดเลยนะคะพี่จ๋า ปรับเลื่อนได้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นระบบไฟฟ้านะคะ เป็นระบบไฟฟ้านะจ๊ะพี่ เป็นระบบไฟฟ้านะคะ อ่า เดี๋ยวน้ำฝนปรับให้ นี่ ไหนอะอ๋อ เป็นระบบไฟฟ้านะ มีปรับปรับขึ้นตรงนี้ เอ๊ะ ปรับได้ ปรับได้หมดเลยนะคะพี่จ๋า ตรงนี้ใช้งานได้หมดเลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะสำหรับ Toyota Ventury สามจุดศูนย์ V คันนี้นะคะ รีบเลยนะคะ รีบเลยนะ ออกรถเพียง สามพัน ก็ยังได้นะคะ ประวัติดีก็ฟรีดาวน์ได้เลยนะจ๊ะ คันนี้สภาพสวยมาก เบาะใหญ่ๆมาก เบาะใหญ่มาก เบาะใหญ่จริงๆเลยนะคะ มี belt มาให้นะคะอู้สภาพสวยเดิมโรงงานแท้แน่นอนจ้ะพี่ สวยเดิมโรงงานแท้แน่นอนจ้ะ ด้านล่างมีพรมมาให้นะคะ ไม่ต้องไปใส่ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มแล้วเนาะ มีมาให้เรียบร้อยนะคะ มีถังดับเพลิงมาให้เรียบร้อยนะคะ หน้าจอทีวีมาให้เรียบร้อยนะคะ แอร์เย็นฉ่ำไม่ต้องกลัวเลยจ้ะพี่จ๋า ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ แอร์เย็นฉ่ำนะคะ เพดงเพดานไม่มีรอยยันรอยเจิมนะคะ เพดานเดิมนะคะ นี่ ให้ดูทุกซอกทุกมุมของตัวรถเลยนะคะตัวลงอ่ะเม็ดอาร์ตเดิมนะคะ เม็ดอาร์ตเดิมนะจ๊ะ นี่ค่ะ นี่เลย เม็ดอาร์ตเดิมนะคะ นี่ สติกเกอร์เดิมๆนะจ๊ะ นี่ค่ะ นี่ ตัวนงตัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับน็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงนะคะพี่ๆนี่ พี่ๆคนไหนที่สนใจนะคะสำหรับเจ้า TOYOTA VENTURY นะคะ สามจุดศูนย์ วี นะคะก็ติดต่อน้องฝนมาได้เลยนะคะสภาพสวยแบบนี้นะคะหาไม่ได้แล้วนะคะรถสภาพสวยๆดีๆแบบนี้หาไม่ได้แล้วนะ มั่นใจได้นะคะออกรถกับน้องฝนไปไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนจ้ะคันนี้ประตูเปิดได้ทั้งสองฝั่งนะคะพี่เดี๋ยวน้องฝนไปเปิดฝั่งนู้นให้เนาะแป๊บนึงค่ะ นี่ ปิดออโต้นะไม่ต้องใช้แรงเลยนะคะปิดระบบออโต้นะคะ ไม่ต้องใช้แรงนะคะสะดวกสบายมาก สะดวกสบายมากนะคะเป็นประตูปิดออโต้เนาะ นี่ ให้ดูรอบคันกันเลย ด้านหลังนะคะ นี่ค่ะ นี่เปิดได้ปิดได้นะคะมีกล้องมองหลังให้หนึ่งจุดนะคะ นี่ค่ะ สัญลักษณ์โตโยต้าอยู่จุดกึ่งกลางของตัวรถคันนี้เป็นตัว V นะคะไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ปกตินะคะ นี่ค่ะ นี่ สวยมาก สวยมากคันนี้นะคะพี่ๆคนไหนที่สนใจนะคะสำหรับเจ้าเวนจูรี่นะคะเดี๋ยวฝนเปิดด้านหลังให้ดู อ่า นี่เลยค่ะพี่ๆจ๋าด้านหลังนะคะ นี่ ตัวนงตัวน็อตนะคะไม่มีรอยแกะรอยขยับน็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงนะคะพี่น็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงนะคะ ไม่มีไม่มีการเปลี่ยนฝาเอ่อกระโปรงมาอย่างแน่นอนนะจ๊ะ ฝากระโปรงเดิมนะคะพี่ฝากระโปรงเดิมนะ เบาะไม่มีรอยขาดไม่มีรอยย่นเบาะเดิมโรงงานนะคะด้านล่างก็มีพื้นที่ใส่กระเป๋าใส่ของนะคะเหลือพื้นที่อีกเยอะอยู่นะ วางของได้ตั้งของได้นะคะ นี่ค่ะ เหลือพื้นที่ให้อีกเยอะนะ ตัวนงตัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับน็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงแท้ค่ะ เออ สภาพรอบคันโดยรวมโอเคนะคะพี่ ขออนุญาตปิดนิดนึงโอ้ย อ่ะ ประตูเปิดได้สองฝั่งนะคะ อ่าฝั่งนี้ก็เปิดได้นะคะพี่ ฝั่งนี้ก็เปิดได้เปิดออโต้นะคะประตูเปิดได้สองฝั่งนะคะ นี่เลยจ้ะ ตัวนงตัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับน็อตเดิมโรงงานแท้แน่นอนประตูเปิดได้สองฝั่งนะ อ่าเป็นระบบไฟฟ้าโซฟาคู่หน้านะด้านหลังไม่ได้ไฟฟ้านะคะ นี่ สภาพรถสวยนะจ๊ะพี่จ๋าสภาพรถสวยนะคะ รับประกันรถไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะ ไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะ อ่ะ พี่ๆคนไหนที่หาอยู่ Toyota Ventury มาเลยค่ะพี่จ๋า มาเลยจ้า นี่ออโต้เราแค่กดติ้งเดียวก็ปิดออโต้นะคะ ไม่ต้องใช้เยอะนะคะ เราไม่ต้องใช้แรงนะจ๊ะเดี๋ยวเรามาดูฝั่งคนขับกันบ้าง นี่ค่ะ เป็นปุ่ม push start นะคะคันนี้เป็นระบบไฟฟ้านะคะ ไม่ต้องเสียบกุญแจนะคะ ไมล์ก็น้อยนะคะ สภาพโดยรวมสภาพสวยนะคะ น้ำฝนรับประกันนะคะ รถไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะจ๊ะ ให้ดูรอบคันรีวิวกันไปเลย นี่เลยอ่า พี่ๆคนไหนที่สนใจนะคะสำหรับเจ้า Toyota Ventury นะคะ สามจุดศูนย์ นะคะ สามจุดศูนย์ V คันนี้นะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน สนใจติดต่อน้องฝนได้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า ติดต่อเบอร์นี้ แอดบ้านเขียวกันเข้ามาได้สำหรับวันนี้นะคะ น้องฝนก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวย